muenlee Channel สวัสดีครับวันนี้ในคลิปน้อง muenlee Channel กันนะครับ map
เกม map อะไร Simon Says
ไซมอนเซผม
เป็นอ่า random quest นะครับ ตามตามไอ้ตัวนี้นี่ตัวนี้มันจะพูด
อืม นี่ตอนนี้มัน
พูดโจทย์มาให้เราทำตามนะ
ตอนนี้มันหลับอยู่นะครับผม
ตอนนี้เรารอจอยห้องนะครับผม
เฮ้ยรอบที่หนึ่งเริ่มขึ้นแล้ว
เริ่มแล้วครับ หาหาหาคนที่มีหาง
คนที่มีหางคนที่มีหาง
เริ่มเร็วมากนะเกม
เจอละเจอละเจอละดิ
อึ๊บ
เฮ้ยเหยียบ
ปลาได้หลายตัวเลยอะ เราต้องดูนะตัวไหนที่มีหางอะเราก็ไปชนมันไปชนหางมันนะ
ตรงตูดตรงตูดเดี๋ยวผมตรงตูด เอ้า
นี่ไงล่ะ ชนะครับผม
ผมหาไม่เจอ
ชนะครับผม
เฮ้ย
รอบที่สอง
หาหัว
หา หาชิ้นส่วนของตัวเอง
เอา
อุ้ย
อ๋อของหนู มันจะดูตามเงาครับป้า
ไหนวะ แขน จำแขนตัวเองไม่ได้ แขน
โอเค
อ๋อ
ต้องเป็นนูบแบบเนี้ย
หาไอตัวไซมอนครับผม
ไอตัวไซมอน
ครบหรือยังวะเนี่ย
ครบแล้ว
โอเค โอ้รอบนี้ไม่ชนะนะ
อืม
งงๆเหมือนกันนะ รอบที่สามนะครับอ๋อ
ไอ้ผม
อันนี้ต้องไปแตะหน้ามันเฮ้ยข้ามลาวาไปให้ได้นะครับ
ผม ใช่ครับผม อันนี้ผมให้ผมเป็นที่หนึ่งนะผมผมจะไปถึงก่อน
เริ่ม obby ครับ obby เทพๆต้องชนะแล้วล่ะ
ผมจะ
อึ๊บ อึ๊บ
ผมตื่นเอ๊ะผมถึงก่อนคนแรกเลย
อึ๊บ โอ้โห หมื่นเลี้ยงที่หนึ่งนะ ใครถึงก่อนก็จะได้คะแนนเยอะไปนะ
อืมผมผมผมได้สิบเลยนะครับผมเอา
งับ
นี่อืมมาก่อน
นี่ ใครทำไวทำได้ที่หนึ่งก็จะได้เงินเยอะนะครับได้คะแนนเยอะเนาะ
อืมเดี๋ยวผม ผมเนี่ยด่านละวานี่ตัวเอ้ยเราต้องคิว
เอ้ยต้องเหยียบหัวมัน
เออ
ต้องเหยียบหัวพวกนี้ เอ้ย ห้ามเหยียบนี่หว่า
อ๋อ
ห้ามเหยียบ ห้ามเหยียบ โอ้ย มันจะมีเห็น เห็นไหมครับ บวกบวกหนึ่งบวกหนึ่งอ่ะ ถ้าเราไปเหยียบตรงนั้นก็จะได้คะแนนเพิ่มพิเศษ
อืม อืม
นี่ได้สิบคะแนน
อ๋อ ว่า
รอบสุดท้ายแล้ว
ผม
นี่
หาบ้าน
กลับบ้านของตัวเอง
ผมเป็น
ตัว ตัวเราเป็นอะไร เราต้องเข้าไปในบ้านหลังนั้นนะ
อ๋อของหนูสกปรกต้องอาบน้ำเป็นลิงต้องไปอยู่ในป่า ลิงแล้ว
ลิงอะลิงต้องปีนต้นไม้
ลิ ลิงต้องอยู่ในเอ้ยสำหรับที่ เฮ้ยนี่ของผมเอ้าเพื่อน
โจรปลาแย่ง ตัวปลาปลาเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ไม่ทายแล้วผม
โอ้ย
ไม่ตบมือให้แล้วรอบนี้
ปลาปลาได้ที่หนึ่งครับผม
เฮ้ยหนูได้ที่สอง
โอ้โห ไม่ธรรมดา
ก็ยังดีได้ที่สองโอ้ได้ยี่สิบนะ
ที่หนึ่งได้สามสิบนะ แล้วเงินเนี่ยไปทำอะไรครับ ก็คือไป
เอาไปสุ่มกล่อง
สุ่มกล่องนะ
นี่หนึ่งร้อยบาทนะครับผม
กดเลย กดดิ
ไม่
สุ่มกล่องเลย
ไม่ไม่ไม่ผมกำลังเก็บเงิน
ซื้ออะไรอ่ะ
เนี่ยอยากได้ทานเนี่ย
อ๋อ ถ้ากระทืบพื้นเหรอ ไม่พอใจเงี้ยถ้าใครเพิ่งมาเล่นครั้งแรกนะผ่านด่านไหนที่เราไม่เคยเล่นนะฮะมากดรับเงินตรงนี้ได้นะครับ
อืม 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 ใช่ผม
จะได้เงินเร็วมากนะ
เดี๋ยวนะผมยังไม่ได้เล่นหลายเกมเลยเฮ้ยยังไม่ได้เล่น สี่เกมเอง
เนี่ยเรา request ได้นะ เกมไหนที่เราไม่เล่นอ่ะ เราไป request ที่ตรงมุมขวาข้างบนอ่ะไอ้นี้
อืม เอ้ามาแล้วโอเคมาแล้ว
รอบหนึ่ง
เราไปหุ้ยทำทำเลย
ก๊อปปี้มัน ทำท่าตามมัน
ชุบไม่มีวง
บีบอย
อ้าว
แน่เอาไอ้นั่นไปทำท่า ต่อไปสองท่านะครับ กางแขนแล้วก็เบ่งกล้าม
กางแขน
ปึ๊บเบ่งกล้าม
แล้วก็ กางแขนแล้วก็เป็นกล้าม
อ๋อ
กางแขนแล้วก็กางแขน
ท่าสุดท้ายเนี่ยยากสุดนะ หนึ่งเบ่งกล้าม โยคะ
หนึ่ง
เบ่งกล้ามโยคะนี่ป๋าได้ที่หนึ่งแน่นอน
หนึ่งก็ โยคะ ชุบเอ้าโอ้โหกดไม่ทัน
โอ้โห
โอ้ อืม
เว้ยโอ้ป๋าได้ที่สองคนนั้นเร็วนะ
อันนี้ทำน้ำเร็ว
โยกิเร็วกว่าป๋านะ
รอบสองนี่เกมใหม่ อ๋อ
คืออะไรอ่ะ
โอ้เราต้องเหยียบให้ปุ่มมันเยอะมากที่สุดของเรา
อ๋อ เหรอ ฟึบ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 โห
โอ้หนูได้แปด
ได้หกเอง
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เนี่ยอ๋อ
Jump over the arm อ๋ออันนี้ยากอันนี้ยากกระโดดบนแขนมัน
อืม ชุบอืม ชุบ เฮ้ยกระโดดข้าม
ต้องกระโดดข้าม
อืมเตอ เออแพทติกแหละ
โอ้ย รอบนี้ไม่ติดอันดับแน่เลย
ปาได้ที่เฮ้ยทำไมคนเรือเอกมาเนี่ยเฮ้ยคนเรือเอกคาคาสกิ อาคาอิโนะ
เลไลท์กินไลท์
นะ เรียกไรกินไรฮึบ
อ้าวไอ้นั่นไอ้นั่นไปอยู่นู่นได้ไงขี้โกง
เฮ้ย
โอ้ย รีบไปหน่อยหมื่นนี้ที่หนึ่งเลยเก็บเก็บด้วยเก็บด้วย
เรียบร้อย นี่ เอ้า
โอ้ เหมือนบั๊กป่ะเนี่ย
ฮึบมันต้องอยู่นิ่ง เย
ที่หนึ่งป่ะที่หนึ่งที่หนึ่ง
้ที่สอง รอบสุดท้ายเอ้ยอันนี้อันนี้
อะไรอ่ะเอ้ยอันนี้อันนี้สนุกต้องจำนะว่าอยู่ตรงไหนนะมันจะบอกให้ไปยืนตรงนั้น
เนี่ย สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ตรงไหนอะ ตรงนี้เหรอ
นี่เหรอ
ใช่เหรอ
เอ้ยโดนัทตรงนี้โดนัท ไอ้สตรอเบอรี่
โดนหลอกกันหมดเลย
ก็ว่ากันเลย
มัวแต่คุย มีแพนเค้กชีสเนื้อ เนื้อ
พายพาย
พาย
นี่อันนี้
น่าจะอันนี้นะ อ่าถูก
เออ โอ้ อ่า
ซูชิพิซซ่าปลากล้วยซูชิ พิซซ่าตรงนี้ นี่
อ่าผม อุ
นี้่
ย เอาโยกิอีกแล้วไอโยกิ
โอ้โหโยกิเก่งนะครับผมมีให้เก็บด้วย
ขาด
โหไม่ติดอันดับเลยติดอันดับสี่
แต่หนูได้ที่สามเฮ้ยที่สามได้เยอะนะสิบห้า ไอโยกินี่แปลกๆ
นี่ไงเปิดแบบเลยได้ตังค์นะ
นี่ผมก็ได้มันได้ทีละสิบห้านะคะผมบลูมอันนี้อยากทำอ่ะทำไง นี่
ทำไงไม่รู้อะ
กดอีโวนี่แหละ โอ้ยจำที่หนึ่งครับผม ไฮมี่ฮู
ทำอะไรอะหลบหัวมัน
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อต้องรับหัว
เฮ้ย เฮ้ยหลบหรือต้องรับไปเนี่ยหลบหลบ
อ๋อ หลบเหรอ
อุ้ยโดนอีกแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
โอ้
หลบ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 
หนูหลบได้หนูหลบได้
ระวังหลบก็ต้องเก็บของไปด้วยนะครับโอ้โห้
โอ หนู
หมื่นลี้ได้ที่หนึ่งเช
สอง
รอบที่สองนะครับ เบิร์ดยู ยูโคนเหรอ
หาสร้างโคนนี่ไงหนูจะ
อ๋อ หาร่างโคลนของตัวเอง
อืมตัวนู้นดีไหมโอ้ย
โอ้ย
ปัด
ไม่ติดอันดับเลยอะ
ไอ้ตัวนี้หนูว่าแปลกนะมันดูทำเร็วเกิน
อะไรอะอ๋อ หลบแสงเลเซอร์
อ๋อ
หลบสปอตไลท์นะ หลบแสงไฟ อย่าไปโดน
จะไม่พย
อย่าไปโดน
ไม่ยามจะไม่พยายามโดนนะ
นี่เก็บด้วย
ได้สามคะแนนละ
ฟืบ สบาย สบายอย่างงี้
โอ้ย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 
ปึ๊บ โอ้ย ใครเก็บแย่ง
สี่โอ้
โอ้ที่หนึ่งหนูมือลี้โอ้ย เท่ากันเลย
สี่เลยหนูมีสี่ตักแล้ว
อืม เท่ากัน เท่ากัน
<laughs> ไอ้นี่มันตกใจแน่นอน
รอบนี้ โอ้ย ตบหัวมึงเหรอ
โอ้
ไฟไมเบิล
อีกแล้วอันนี้ยาก
หา หา
ได้หนึ่งแล้ว
หาลูก ลูกหิน หาลูกหิน แต่มันมืดนะ ต้องเดินหาไปเรื่อย
เนี่ยมันเจอเฮ้ยนี่ไงนี่เอ้าโอ้โหนั่นนั่น
หาไม่เจอเลย
อาคาโตริ เป็นคนที่ไม่เคยอยาก
บูม รอบสุดท้ายนะครับ
อยากให้ โอ้
เหยียบ เหยียบหน้าที่เป็นยิ้ม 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 เหยียบ เหยียบให้ได้มากที่สุด โอ้ย โห คนนี้แย่งหมดเลย โอ้ ไม่นะ จีซูชนะไปครับผม ดูซิผลรวมเป็นยังไง
รวม
สูสีนะ หมื่นลี้อาจจะได้
หนูได้ทั้งหมดนี่หนูเปลี่ยนรูป
โอ้โหหมื่นลี้ได้ที่สาม
นี่
อ้าวได้ที่สองเฉย
เอ๊ะแปลกเนี่ย
โอเค ใครมาเล่นแบบนี้นะครับระหว่างพักเที่ยงได้นะ
โอเค
เพื่อนเล่นกับเพื่อนๆได้
อืมได้
แค่เบื่อ แค่เหงา
อืม
สนุกดีเหมือนกันนะครับเกมไม่นาน
สนุกมากเลยคุณ